ครับวันนี้ผมจะมารีวิว Sony Walkman WM R สองศูนย์สอง นะครับผม เป็นตัวบางนะครับ วัสดุดูสวยมากพรีเมียมเลยครับผม ก็คือฝา หน้าเป็นโลหะนะครับผม ฝาหลังก็เป็นโลหะ ครับ แล้วก็ เครื่องนี้มีซองหนัง ตรงรุ่นมาให้ด้วยครับผม นี่ครับ ยังดูใหม่อยู่เลย ผลิตปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ครับผม ผ่านมานานมาก สภาพนี้ ลูกเล่นมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ระบบกลับเทป อัตโนมัติครับผม โหมดนี้ แล้วก็มีโหมด เเลือกชนิดม้วนเทปนะครับผม เป็น normal metal แล้วก็ chromium ครับ ระบบ ดับเบิลยู เอ็น อาร์ ครับ ตัดเสียงรบกวน ที่สำคัญรุ่นนี้ มีเป็นระบบอัดครับผม อัดได้ แน่นอนมาก เป็นตัวบางที่อัดเสียงได้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ในรุ่นใหญ่พวก ดี หก ซี นะครับ แล้วก็มี ระบบ กลับเทปนะครับผม ไปอีกหน้าหนึ่งก็คือ ดี ไอ อาร์ นะครับผม แล้วก็มี วอลลุ่ม แล้วก็แสดงสถานะแบตครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบ ที่เสียบไมค์นะครับ แล้วก็ที่เสียบหูฟังครับผม ภายในก็ทุกอย่างก็ยังใหม่นะครับ หัวเทปก็ใหม่ บางมากครับ อืม พอๆกับ external hard disk นะครับผม พกพาไปทำงานฟังเพลงไปด้วยก็ สะดวกสะดวกมากๆ แล้วก็ใช้ถ่านทั่วๆไปครับผม เอ เอ หนึ่งก้อน เดี๋ยวผมจะลองเทสนะครับผม ใช้ถ่าน เอ เอ หนึ่งก้อนเทสเสียงดูนะครับ ว่ารุ่นนี้เสียงเป็นยังไงบ้าง ลูกเล่นให้มาค่อนข้างครบครับ เดี๋ยวลองดูว่า ก็นะครับผม เฟืองยังดีอยู่เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง ใส่ม้วนนะครับ ทดสอบเสียงกันดูนะครับ รุ่นนี้ ตัวบาง แล้วก็ผมจะเทสด้วย <coughs> หูฟัง วินเทจนะครับผม เป็น ตระกูลสองนะครับ Sony เอ็ม ดี อาร์ เอ็ม ดี อาร์ เดี๋ยวนะครับ ขอดูรหัสก่อน เป็น เอ็ม ดี อาร์ อี สองหนึ่งสอง นะครับผม ตระกูลสองก็ให้สายสัญญาณที่ คมชัดครับ เสียงจะชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวลองเทสดู โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เสียงจะเป็นยังไง รุ่นนี้ เดี๋ยวเทสระบบกอก่อน ก่อนหน้า นะครับ ก็ไปมาได้ แล้วก็ เลือกชนิดเทป เทปผมม้วนนี้น่าจะเป็นโครเมียมนะครับผม เลือกเป็นโครเมียมแล้วก็ กดลองเล่นดูนะครับ ไฟสถานะแบตก็จะบอกนะครับผม ปุ่ม ดี อาร์ ก็จะเป็นการ กลับไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ใช้งานปกติ เสียงกีตาร์ชัดมาก เสียงดนตรีค่อนข้างจะชัดนะ อืมโอเคครับผม เสียงก็คือว่าเสียงดนตรีรายละเอียดค่อนข้างดีครับผม ดนตรีเสียงเล็กๆน้อยๆได้ยินหมดเลย แล้วก็ เสียงนักร้องก็ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้สักหน่อยหนึ่งครับผม แล้วก็เสียงคนร้องค่อนข้างชัดนะครับผม เสียงร้องชัด แล้วก็เบสกำลังดีครับผม ถึงแม้ไม่มีที่ปรับเบสเลย แต่เสียง เบส กำลังพอดีนะครับสำหรับผม แต่บางคนชอบเบสอาจจะจะอยากได้เพิ่มมากกว่านี้นะครับ แต่ผมอะ ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วครับผม แล้วก็ ตัวบางมาก พกพาสะดวกนะครับ พกพาไปฟังที่ทำงานนี่ก็สะดวกมากๆครับผม ประมาณนี้ครับ พอๆกับ external hard disk แล้วก็ โอเคครับ พกพาสะดวก แล้วก็ใช้ถ่านก้อนเดียวด้วย ประหยัดถ่าน โอเค ขอจบรีวิว Sony Walkman WM R สอง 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 เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ